โอ้โห บรรยากาศได้สุดๆครับ นะครับผม ดูบรรยากาศตามทุ่งนา วันนี้ผมเอารถมารีวิวนะครับ แต่ว่า ก็มานั่งคิดดูไต่ตองนะครับ ว่าจะพูดรีวิวยังไงนะครับ ร้อนมากนะครับ หาที่ถ่ายไม่ได้ วันนี้ผมเจอที่ถ่ายรีวิวดีมากครับ อยู่ด้านหลังผมครับนะครับ ลูกค้าอาจจะเห็นหน้าปกแล้วเป็น mazda BT ห้าสิบ Pro นะครับผม นะครับ ใครท่านไหนก็นะครับ เกษตรกรก็ออกรถได้ครับ นะครับ นะครับ แดดมันร้อนครับช่วงนี้ครับ ประเทศไทยครับ หาที่ร่มๆตามต้นไม้เย็นๆมารีวิวครับ นี่ครับผมวันนี้ผมมีรถกระบะแคปเกียร์แมนนวล นะครับ กระบะแคปเปิดได้ตัวสูงเกียร์ธรรมดาครับ เกียร์ธรรมดาครับ รุ่นนี้เป็นรุ่นไหนไม่ได้ครับ รถสภาพสวยไม่วิ่งแสนต้นๆครับ มาพบกับ mazda BT ห้าสิบ Pro สองจุดสอง High Liker ครับ กระบะแคปตัวสูงเปิดได้ รถคันนี้เป็น Mazda ปี สองพันสิบสอง ครับ Mazda ปี สองพันสิบสอง กระบะแคปเปิดได้ ใครท่านไหนที่กำลังตามหารถใช้งาน วันนี้ครับผมมานำเสนอ คุณลูกค้าครับ คันนี้สภาพเดี๋ยวมาดูรอบคันตัวรถอะไรเป็นยังไงบ้างนะครับผม นะครับ รถได้สีเดิมจากโรงงานทุกชิ้น รถได้สีเดิมจากโรงงานทุกชิ้น น็อตไม่มีขยับสักตัวนะครับผม นะครับ รถไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ ไม่เคยจมน้ำ ไม่เคยพลิกคว่ำครับ คันนี้มาเดิมๆยังไงมาอย่างนั้นครับ นะครับ มีแค่ยางไม่เดิมครับ ยางเปลี่ยนใหม่ให้ครับ <laughs> เดี๋ยวมาดูครับผม รอบคันตัวรถครับ มีตำหนิตรงไหน ผมจะพูดให้ตรงนั้นครับ นี่ครับผม อันนี้ผมแต้มสีเอานะครับ เป็นกันชนหน้า เป็นพลาสติก ไม่ใช่ตัว แข็งแรงแบบนี้นะครับ นะครับ มีแค่ตรงพลาสติกนะครับ มีรอยนะครับ การใช้งาน ฝากระโปรงเดิมนะไม่ขยับ คาน ซ้ายขวาเดิมนะครับ ตามเสา เอ บี เดิมหมดครับ อันไหนไม่เดิมเดี๋ยวแจ้งนะครับผม เดี๋ยวจะให้ดูรอบคันตัวรถกัน สภาพอะไรเป็นยังไง สติ๊กเกอร์อยู่ครบครับ นี่ครับผม รถสภาพสวยจริงๆนะครับ ถ้ามีตำหนิผมจะแจ้งให้ทราบ นะครับ ดื้อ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 ให้ดูช้าๆนะครับผม บันไดข้างก็อยู่ครบนะครับ ยางเป็นยางปีสิบแปดนะครับผม อ่า ผมเจอตำหนิละ อยู่ตรงมีลักยิ้มตรงนี้ก่อน ให้ดูลักยิ้มก่อนครับ กล้องอาจจะถ่ายไม่เห็น อ่ะ บอกตรงนี้ก็ได้ มีลักยิ้มตรงนี้หนึ่งจุด แล้วก็มีการแต้มสีตรงนี้สองจุด แต้มสีคือแต้มไม่ได้ทำสีนะครับ เอาสีมาแต้มนะครับ สีขาวนะครับ นะครับ แต้มไว้นะครับ แล้วก็ ตรงไหนอีกเนาะ หาไม่เจอ นี่ไง มีแค่กันชนหน้าเลยครับ ส่วนมาก กันชนหน้าไม่ได้ทำสี แต่ว่าแต้มมาครับ นี่ครับ แต้มมาพวกนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า นี่ครับ เล็กๆน้อยๆครับผม มีแต้มมาครับ ที่เหลือสีเดิมไม่เคยเคลียร์ ฝากระโปรงไม่มีบุบอะไร นะครับ เดี๋ยวมาดูภายในกันเลยนะครับผม ภายนอกเสร็จแล้วมาดูภายในครับ ในเรื่องของตัวแผงประตู ทั้งสองฝั่งแผงประตูสวยไม่มีแตกหักไม่มีร้าวเดี๋ยวจะพาเดินอ้อมดูทั้งหมดเลยและกระจกไฟฟ้า นะครับทุกบานได้กระจกไฟฟ้า นะครับผม อ่า เดี๋ยวผมจะพามาดูในคอนโซล นะครับมาดูเรื่องคอนโซลกันก่อน คอนโซลด้านหน้าแถบนี้ยังสวยตัวนี้อาจจะมีรอย ขีดข่วนหน่อยนะครับ พูดไม่ชัดวะ ตรงนี้อาจจะมีรอยขีดข่วนหน่อยนะครับ เอาเลยครับผมพูดไม่ชัดก็มาแล้วนะครับ นะครับ นี่ครับ ที่เหลือก็สวยงามครับ นะครับไม่มีแตกหักนะครับ อันนี้เป็นระบบ เป็นวิทยุนะครับ ปรับก็ปรับเป็นแบบแมนนวลเลยง่ายดีนะครับเข้าใจง่ายนะครับมันจะมีให้ กล้องไม่โฟกัสครับปรับอุณหภูมิปรับพัดลมปรับ ระดับว่าเราต้องการใส่ตรงเท้าหรือว่าใส่เฉพาะด้านหน้าอย่างเดียวสามารถปรับได้ มีเต้าเสียบให้ด้วยนะครับผมทำไมเป็นอย่างนี้ล่ะ อ๋อ ตัวนี้เขาให้เสียบอย่างนี้นะครับนี่ปิดก็ปิดอย่างนี้เลยง่ายดีครับเกียร์ แมนนวลหก speed นะครับเกียร์แมนนวลหก speed ในเรื่องของตัวที่ใส่ของสามารถใส่ใช้มันแก้วน้ำขวดน้ำได้นะครับผม กับสติกเกอร์นะครับใครสนใจนะครับโทรสอบถามมาครับผม มีเฉพาะรถโฟร์ครับรถขับสองไม่ได้ใส่นะครับ รถขับสองไม่ได้ใส่นะครับ ที่ใส่ของก็ธรรมดาครับไม่มีอะไรนะครับผมนะครับสะอาดดีครับ เบาะก็ นะครับตรงนี้ยังสภาพตึงนะครับแต่ตรงนั้นอาจจะมีย่นหน่อยนะครับเดี๋ยวจะพาไปดูรีวิวทีละแถบ นะครับจะได้เข้าใจง่าย มาดูแคปเปิดได้กัน สวยครับผม เราไม่ขยับนะครับ เราไม่ขยับครับผมที่ใส่ของได้เยอะครับ นะครับที่ใส่ของนะครับ ด้านหลังจริงๆก็สามารถใส่ของได้บรรทุกคนก็บรรทุกได้ครับ มันมีอะไรตรงนี้ด้วยอ้าวเปิดไม่ได้อะ โอ้ผมเปิดไม่เป็น ไม่ได้ไม่ได้ผมต้องให้คุณผู้ชมดูว่าด้านด้านด้านนี้มันคืออะไร ไม่รู้อะผมก็ยังไม่เคยเปิดเหมือนกันมาด้าพวกนี้มันน่าเป็นพวกแม่แรงหรือว่าอะไรสักอย่างผมจะเปิดดูเหมือนกันซื้อมาก็ไม่ได้เปิดดูโอ้ยโล่งเลยตรงนี้ไม่มีอะไรเลยอุ้ยขอขอโทษขอโทษครับ โอ้โหได้มาก็ไม่มีอะไรแหละอันนี้อะ โอ้โห อันนี้เป็นอะไรตัวยกอ๋อตัวยกมีให้อยู่ครับ นะครับอุปกรณ์ก็อยู่ในนี้เลยโอเคนะครับอุปกรณ์มันจะเป็นพรมอะครับเห็นไหมครับหุ้มด้วยพรมเดี๋ยวเปิดให้ดูเลยเดี๋ยวคุณผู้ชม คาใจครับ เดี๋ยวผมลงก่อนรู้สึกมันจะยากเกินไปละ แบบไหนเนาะอ๋อ หมุนเกลียวออก เอาเป็นว่ารับประกันว่าไอตัวตัวอุปกรณ์ครบนะครับ เปิดไม่เป็นครับ ไม่เคยใช้ครับผม อย่างนี้เลยครับ ต้องศึกษานะครับ เวลา ถ้าเป็นรถโฟเนี่ย ตอนนั้น ผมเอาไปลาวไง เราต้องเช็คนะครับว่าอุปกรณ์ที่เราจะเปลี่ยนยางอะไหล่มันเตรียมดีหรือเปล่า มันรั่วซึมหรือเปล่า ต้องเช็คครับ ต้องเช็คครับ ตรงนี้ต้องเช็ค นะครับ โอเค เสียเวลาเลยนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรครับ เรียนเรียนเอาความรู้ด้วยกันครับ ในเรื่องของตัว ก็ไม่มีการบรรทุกหนักครับ ก็ ธรรมดาตามชาวบ้านนะครับ ไม่มีการเจาะข้างครับ นะครับ นะครับในเรื่องของความเดิมกันก่อนนะครับ เสา เอ บี เดิมครับ ซ้ายขวาเดิมแน่นอนรอยเม็ดอาร์คอยู่ครบครับ รอยเม็ดอาร์คอยู่ครบครับ เสาฝั่งซ้ายฝั่งขวาจะเหมือนกันจะไม่มีการชนขึ้นมารถโดนชนดูยังไง จะเห็นรอยปั๊มครับ อันนี้เขารอยเม็ดอาร์คเขาประทับเข้าไปนะครับผมใช้ความหุ่นยนต์หนักกดเข้าไปนะครับ เครื่องบีบอัดเข้าไป มันจะเป็นรอยวงกลม ถ้าเม็ดอาร์คไม่มีหรือรอยวงกลมนี้หายนะครับ หรือว่ามันเบี้ยว แสดงว่ารถโดนชนมาสังเกตได้เลยครับ มันจะเป็นเหมือนรอยยับนะครับโดนชน เดี๋ยวมาดูแผงประตูฝั่งทางนี้กัน แผงประตูก็แผงประตูสวยครับ นะครับ อาจจะมีรอยตรงนี้หน่อยนะครับ รอยการใช้งานนะครับ กระจกไฟฟ้า ทั้งสองฝั่งออโต้ฝั่งคนขับ กระจกมองข้าง กระจกมองข้างอ่าปรับเป็นแบบไฟฟ้านะครับ พับเก็บ พับเก็บเป็นแบบแมนนวล พับเก็บเป็นแบบแมนนวลแต่ว่าปรับกระจกมองข้างไฟฟ้านะครับ ตรงนี้อาจจะมีขาดตำหนิหน่อยนะครับผม นะครับ สามารถแก้ไขได้ประมาณพันกว่าบาทครับ นะครับผม แคปไปได้เหมือนกันน็อตไม่ขยับครับ นะครับ ภายในนะครับ บรรทุกคนได้ใส่ของได้ครับ ในเรื่องของตัวพวงมาลัยนะครับผม สามก้าน เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน โล หนึ่งแสนสี่หมื่นหนึ่งพัน โล เดี๋ยวพามาดูห้องเครื่อง มาดูน็อตไม่ขยับ โอเคแล้ว แล้วก็มาฟังเสียงเครื่อง แล้วก็มาลองขับ จบสรุปราคากัน เพราะว่าวันนี้มีนัดกับลูกค้าอีก ผมนัดจบคันหนึ่งลูกค้าจะซื้อเงินสด ซื้อฟอร์ดกลับมาจำฟอร์จูเนอร์ นะครับผม ตอนนี้เนี่ยรถออก รถออกไปรัวๆเลยนะครับผม ยิ่งเป็นรถโฟร์นะครับ ลูกค้าหาเยอะ ผมหาให้ไม่ทัน ขออภัยณที่นี้เลยครับ เครื่องดี เครื่องเดิม ไม่เคยเปลี่ยน ฝากระโปรงเดิม เดี๋ยวมาดูทีละชิ้นทีละจุดครับ จะได้เข้าใจครับ คนที่ไม่เคยซื้อรถมือสองดูครับ น็อต น็อต น็อตจะไม่ขยับ ดูหัวน็อตครับ นี่คือน็อตยึดฝากระโปรง นี่คือน็อตยึดด้านใน มันจะเป็นน็อตยึดฐานของตัวที่ยึดฝากระโปรง น็อตยึดฐานด้านในไม่มีขยับนะครับ น็อตยึดด้านนอกไม่ขยับ มาดูตามตามคานครับ คานเดิม วงกลมนะครับ ก็คือวงกลม ถ้าวงกลมมันเบี้ยว แสดงว่ารถเคยชนหน้ามา อันนี้คือเดิมครับ นี่ครับ นะครับ ฐาน A ฐาน B นะครับ นะครับ R ขวา L ซ้าย มันจะมีบอกหมดสติกเกอร์มก นะครับ ตามซุ้มทุกอย่างเดิม เครื่อง สองพันสองร้อย ซีซี ครับ เครื่อง สองพันสองร้อย ซีซี วันนี้ผมจะพามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่อง แล้วก็เช็คว่ามันมีไอ มีควันออกหรือเปล่า น้ำมันเครื่องลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมานะครับผม น้ำมันเครื่องลูกค้าเพิ่งเปลี่ยนมา ให้ดูความเดิมเสร็จสรรพเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะพามาสตาร์ทฟังเสียงเครื่องครับ แล้วก็มาลองขับสรุปราคากันนะครับผม เครื่องดีครับ ให้ฟังเสียงเครื่องแล้วก็มาดูว่ามันไม่ไอ ไม่มีไอ ไม่มี ไม่มีควันออก ไม่มีกระเด็น ถ้าไอเนี่ย ถ้ารถมีปัญหา มันจะมีอ่าน้ำมันเครื่องกระเด็นออกมาจากตรงที่ผมเปิดตรงรูนะครับ นะครับ มันจะมีควันออกแล้วก็มีไอ เดี๋ยววันนี้เอามือที่มันไม่มีรอยเปื้อนอะไร มาใส่ดูครับว่ามันมีหรือเปล่า ไม่ไอครับ มาลองขับครับท่านี้มาลองขับครับ เฮ้ย <laughs> ตื่นแมงปอครับ โอเค เดี๋ยวมาลองขับกันนะครับผม ตามด้วยเกียร์หนึ่งครับ รอบปกติครับ ตัวนี้หลุมค่อนข้างที่จะโคตรหนาครับ ต้องช้าๆนิดหนึ่งนะครับ อืมนะครับผม ขับปกติครับ รถไม่มีปัญหาใดๆนะครับ ใครท่านไหนสนใจเนี่ยโทรสอบถามมาได้ วันนี้ผมพามาลองขับลองรถแล้วนะครับผม นะครับ ขับทุกอย่างปกติการใช้เข้าเกียร์เนี่ยรับประกันว่าไม่มีหลุดไม่มีหอนนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ราคาเปิดเลยอยู่ที่ สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทครับ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ใครท่านไหนสนใจโทรสอบถามผมมาได้นะครับผม ใครท่านไหนสนใจโทรสอบถามผมมาได้นะครับ ราคา สามแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยผมน่าจะต้องขอตัวลาไปก่อน เพราะว่าจะไปถ่ายคลิป คันอื่นด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับผม นะครับ โอเคนะครับผมก็เบอร์โทรติดต่อ ครับผม เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง สอง สาม สาม ครับ ศูนย์ เก้า สี่ สอง เจ็ด สี่ สอง สอง สาม สาม ถ้าไม่ทันก็คอมเมนต์มาได้หรือว่าดูด้านล่างคำอธิบาย ผมจะทิ้งเบอร์โทรราคารายละเอียด แล้วก็มีลิงก์ไลน์สามารถแอดสอบถามข้อมูลดูรูปภาพเพิ่มเติมได้สำหรับวันนี้ ต้อง แพ้ในเรื่องของการจากลา เดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ